ของมันต้องมีเครื่องเล่นเกมพกพาย้อนยุค รองรับภาษาไทยใส่ memory card ได้ทุกเครื่อง มีให้เลือก 3 รุ่น รุ่น X7 หน้าจอ 4.3 นิ้ว มีเกมในตัวเครื่อง 3,000 เกม รุ่น X12 หน้าจอ 5.1 นิ้ว ความจำเครื่อง 8 กิก มีเกมในตัวเครื่อง 3,000 เกม ต่อมารุ่นท็อปสุด X12 Plus หน้าจอ 7 นิ้ว ความจำเครื่อง 16 กิก มีเกมในตัวเครื่องมากกว่า 10,000 เกมเลยทีเดียว เล่นเกมมันๆจอใหญ่สะใจแนะนำรุ่นนี้นะคะ 3 รุ่นนี้จะรองรับไฟล์เกม GBA เกม Boy Advance เกมกดเกมยุค 90 เกมตู้ มีทุกเกมเลยนะครับที่ฮิตๆเครื่องนี้รองรับไฟล์เกม PlayStation 1 ด้วยนะครับ แต่จะเล่นได้แค่บางเกมเท่านั้น เกมฟุตบอลมาริโอมีเป็น 10 ภาค เกมล็อกแมนสุดฮิต เกมโปเกมอนสุดฮอตในตัวเครื่องมีเป็น10 ภาคเลยนะครับ